สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ Mahidol Channel คลิปพิเศษครับในวันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องกระชายขาวซึ่งนาทีนี้ไม่มีเบอร์ไหนที่จะนำหน้ากระชายขาวไปกระชายขาวเป็นอันดับหนึ่งเลยทุกบ้านจะต้องหาซื้อมายังไม่รู้หรอกว่าสรรพคุณของมันเป็นอย่างไรแต่ขอให้มีอุ่นใจไว้ก่อนวันนี้ครับเราจะมาอัปเดตกันกับผู้วิจัยผู้ค้นคว้าเรื่องของกระชายขาวตัวจริงเลยนะครับวันนี้ครับขอเชิญพบกับศาสตราจารย์นายแพทย์สุรเดชหงอิงผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิจัยคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับท่านเป็นหนึ่งในผู้คิดค้นและวิจัยเรื่องของกระชายขาวเลยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์เต้คุณครับ
เราจะมาอัปเดตกันเรื่องของกระชายขาวเลยครับอาจารย์ครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนต้องพูดถึงกระชายขาวไม่ว่าราคามันจะอัพไปถึงแค่ไหนก็ตามต้องซื้อมากระชายขาวนะครับอาจารย์มันมีความพิเศษยังไงที่ทำไมตอนนี้ทุกคนต้องหามาครับอาจารย์ครับ
ครับ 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 เริ่มต้นเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนที่โควิดระบาดเนี่ยผมก็ได้รับคำมอบหมายจากท่านคณบดีสองท่านด้วยกันนะครับก็คือคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีคือท่านอาจารย์ปิยมิตรศรีธราอีกท่านหนึ่งก็คือท่านคณบดี
ครับ ครับ
คณะวิทยาศาสตร์คือท่านอาจารย์พลังพงษ์พงษ์เสรี
ครับ
ท่านก็มอบหมายนโยบายให้สองคณะเนี่ย ทำวิจัยนะที่เกี่ยวกับโควิดอะไรก็ได้เพราะสองท่านก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เราก็ระดมนักวิจัยสองฝั่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แต่เฉพาะคณะวิทยาศาสตร์คณะแพทย์แล้วเนี่ยก็รวมตอนนี้ก็รวมไปถึงคณะเภสัชศาสตร์เนี่ย
อืม อืม
มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับแล้วก็อาจจะเข้าไปจอยกับคณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนก็มหิดลตรงพญาไทแคมปัสนี่แหละก็มารวมตัวกันทำวิจัยตอนแรกเริ่มแรกก็มีประมาณ20ชีวิตนะครับ
ครับ อืม อืม
เราก็มานั่งคิดว่าทำยังไงดีโจทย์ก็มีหลายอย่างนะวัคซีนก็มีนะ
อืม
แล้วก็เรื่องของไอ้ตัวเชื้อว่า จีโนมิกหรือพันธุกรรมของเชื้อเป็นอย่างไรก็มีกลุ่มทำเหมือนกัน
ครับ <chuckles>
แต่กลุ่มหนึ่งที่เราสนใจมากคือเรื่องยาตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่ายาที่รักษาโควิดถ้าถามจริงๆอะไรที่เป็นมาตรฐานเนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรเป็นมาตรฐานนะ
อา
แต่ว่ามันก็เริ่มจะพอจะมีออกบ้างยกตัวอย่างเช่นหลายๆตัวเช่นฟาวิพิราเวีย
อืม
เรมเดซิเวียหรือโมโนอะไรเนี่ยมีอยู่ตัวใหม่คือโมปูริลัมมีอะไรตัวอีกตัวหนึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้แล้ว3ตัวเนี่ย ทีนี้อันนี้เนื่องจากอันนี้มันเป็นยาแผนปัจจุบัน
ครับ
เราก็หันกลับมาดูศูนย์ ECDT เป็นศูนย์ที่ตั้งขึ้นเนี่ยอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์
อืมครับ
มหาวิทยาลัยมหิดลแต่เป็นความร่วมมือของ3ฝ่ายด้วยกัน ซึ่งศูนย์นี้ก็เป็นความร่วมมือของคณะวิทยาศาสตร์และคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลกับ T-Cell นั่นเองเป็นศูนย์ที่เรามีความมุ่งมั่นในการที่จะวิจัยสมุนไพรไทยนำไปสู่สากลวิสัยทัศน์ของศูนย์เนี่ยหรือพันธกิจของศูนย์เนี่ยก็คือเราต้องการที่จะระดมเอาความรู้ที่เกี่ยวกับสมุนไพรทั่วประเทศเลยว่าสมุนไพรแต่ละอย่างเนี่ยมีสรรพคุณอย่างไรแบ่งงานคร่าวๆได้ก็คือ1เป็นแหล่งสะสม
อืม
ของสมุนไพรนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็สะสมได้จากในประเทศเนี่ยประมาณเกือบ 5,000 ตัว
โอ้โฮ
ตามที่ต่างๆเลยมาเก็บไว้ 4,000 กว่า 5,000 ตัว
ครับ
แล้วเราก็มี ที่เป็น US FDA approved อันนี้จะเป็นตัวยาเลยอีกประมาณ 2,000 ตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะมีประมาณเกือบ 6,000 ตัวด้วยกันนะครับอันนี้คือเป็นแหล่งสะสมนะครับ
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเครื่องไม้เครื่องมือซึ่งลงทุนใน
ครับ
T-cell นะครับ
อืม
ซึ่งภาษา อังกฤษเขาเรียก high throughput high content
อือฮึ
คือเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยมาก
ครับ
นะครับเขาสามารถสกรีนยาเลยหรือ ดูยาว่ามี ยาตัวไหนมีผลต่อยกตัวอย่างเช่นต่อเชื้อโควิดเนี่ย
อือฮึ
เป็นยังไงบ้างทีนี้ในเมื่อมันมีเป็นพันๆตัวเนี่ยเครื่องมือนี้เราเรียก
อืม
high throughput เนี่ย
ครับ
มันก็จะสกรีนเร็วถูกไหมคำตอบภายในอาทิตย์หนึ่งก็จะรู้ละว่าตัวไหนเนี่ยมันมีผลมันไม่ได้ทำงานแบบเอาสารหนึ่งตัวมาหยอดหนึ่งหลุมแล้วดู
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
มันทำทีเป็นแบบเป็น high throughput อ่ะคือเป็นปื้ดทีเลยทีละ100ตัวสองแล้วก็สกรีนไปนะ
อ๋อมันทำงานวิจัยได้หลายๆตัวในคราวเดียวแล้วทดสอบเลยใช่ไหมครับคล้ายๆเป็นการสกรีนเลยว่าอันไหนที่มันน่าจะมีผลดีที่สุดใช่ไหมครับ
ถูก เขาเรียก screening เลย ถู
ครับอืม
กนะครับทีนี้การ
ครับ
screening เนื่องจากเรามาประมาณที่ผมเล่าให้ฟังมีประมาณสักเกือบ 4,000 บวก 2,000 6,000 ตัวเราผมไม่สกรีนหมดอ่ะ
โอ้โฮ
นะเราก็มี criteria ในการ screen criteria ก็คือหรือเขาเรียกว่าอะไรกฎเกณฑ์ในการที่เราสกรีนก็คือหนึ่งเราต้องการสมุนไพรที่หาง่าย
อืม
นะไม่ใช่โอ้โหเป็นว่านอะไรก็ไม่รู้โอ้โหอยู่ใน ภูเขาสูงหยิบลำบากเนี่ย
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นสมุนไพรที่หาง่ายก็คืออาหารนี่แหละ
อือฮึ
ที่เป็นอาหารที่เรารับประทานในชีวิตประจำวันทุกวันเนี่ยเราก็มาสกรีน
ครับ ครับ
เราก็คัดมาประมาณทั้งหมด123ตัว
โอ้นั่นก็เยอะอยู่นะ
นะ123เราคัดออกมาแล้วก็มานั่งดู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 นะแล้วก็มีการเก็บ เขาเรียกว่า extract หรือสารสกัด
อ๋อครับ
นะครับอยู่ในศูนย์เนี่ยเรามานั่งดูแล้วแล้วในแต่ละสารสกัดเนี่ยเราก็รู้ว่า สมุนไพรชนิดนี้สารสกัดเนี่ยมีสารสำคัญในนั้นอยู่เลยเขาเรียกที่เรียกว่า monograph หรือโปรไฟล์
อือฮึ
ใช่ไหม
อืม
เป็นแบบลักษณะเชิงเป็นเขาเรียกว่าสารเคมีอ่ะเป็น chemical product อยู่ในนั้นมีโครงสร้างชัดเจนเลยทีเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็รวบรวมได้ทั้งหมด123ตัว
อืม
แล้วเราก็เอา123ตัวเนี่ยมาสกรีนงานนี้เราสกรีนต่อเชื้อเป็นๆของไวรัส ซึ่ง
อ๋อ
คนที่ดูแลเรื่องเชื้อไวรัสเป็นๆเนี่ยก็คืออาจารย์อรุณี
ครับ
ที่อยู่ภาควิชาจุลชีวะ
ที่คณะวิทยาศาสตร์
ครับ ที่คณะวิทยาศาสตร์และอาจารย์เขาก็ลงทุนลงแรงในเรื่องของการจัดตั้ง ไอศูนย์ไอจากห้องแลบที่เรียก BSL-3 คือหมายความว่าถ้าระดับ3เนี่ยก็คือเชื้อที่เป็นอันตรายอย่างยิ่ง
อืม ครับ
นะซึ่งจะต้องเวลาเข้าไปต้องใส่ชุดอวกาศ
อืมฮึครับ
นะแล้วห้องนี้จะต้องปิดมิดชิดเลยออกมาไม่ได้
อืมฮึครับ ก็คือต้องปลอดภัยทั้งคนที่ทำการทดลองแล้วก็ปลอดภัยต่อคนข้างนอกด้วยใช่ไหมฮะห้องทดลองระดับนี้
เพราะฉะนั้น ใช่ เพราะฉะนั้น ถูกเพราะในศูนย์นี้ก็คือเป็นการ screening
อืม
ของตัวสาร นะครับซึ่งมีต่อเชื้อเพราะเราก็ต้องมีการเอายาลง
ครับ
plate
ครับ
แล้วก็ไปใส่เชื้อแล้วก็กลับมาอ่านที่ศูนย์เห็นไหมมันต้องทำงานสอดคล้องกันไปถึงต้องบอกว่างานวิจัยฉบับนี้มันต้องใช้คนทำงานเกือบ
อืม อืม ครับ
20-30 ชีวิต เพราะมันต้องทำงานร่วมกัน ตอนนั้นก็
อืมครับ
เราก็สรุปแล้วว่าเจอสารสำคัญอยู่3ตัวด้วยกัน
อืม
ก็คือสมุนไพร3ตัว
ครับ
น่าไม่แปลกใจและน่าสนใจมากก็คือ3ตัวที่แบบ top hit สามารถ screening แล้วสามารถที่จะ กำจัดเชื้อไวรัสในเซลล์ตอนนั้นเราใช้เซลล์ Vero cell
ครับ
Vero cell Vero 6 cell มันเป็นเซลล์มาตรฐานที่เขาเอาไว้ใช้ในการเลี้ยงไวรัสถูกไหมครับนะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เอาเชื้อตัวเอาเซลล์เนี่ยมาเลี้ยงไวรัสแล้วก็ใส่สารเข้าไป แล้วก็ดูซิว่าสารต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันสามารถป้องกันไม่ให้เชื้อเข้าเซลล์
อืม
หรือ
อืมอืม
พอเชื้อเข้าเซลล์แล้ว ไม่สามารถผลิตเชื้อไวรัสออกจากเซลล์ได้
อืม
แต่ว่ามันมีสองกลไกนะหนึ่งก็คือสารสำคัญสารเหล่านั้นที่เราทดสอบเนี่ย
ครับ
ไม่สามารถที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสเข้าเซลล์
อืม
อีกอันหนึ่งคือกลไกคือถ้าเข้าเซลล์แล้วไม่ผลิตออกมาเป็นไวรัสเป็นแบบ cycle ผลิตออกไปเรื่อยๆมีสอง
อืม เพิ่มจำนวนไม่ได้อืม
เขาเรียก พอเข้าใจคือ viral entry กับ viral output นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำ
อืม อาจารย์ครับในขั้นตอน screening สมุนไพรเนี่ยครับในเบื้องต้นอาจารย์สกรีนตั้ง123ชนิดและอาจารย์พบว่ามีด้วยกัน3ชนิดที่มีสารสำคัญครับอาจารย์ลองเล่าให้เราฟังสักนิดนึงได้ไหมครับว่า3ชนิดที่ว่าเนี่ยคืออะไรบ้างครับ
สารสำคัญ3ตัวเนี่ยที่มีกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับไอตัวการลดจำนวนเชื้อที่เข้าเซลล์ออกเซลล์เนี่ย ไม่แปลกใจก็คือฟ้าทลายโจร
อ่ะหนึ่งคือฟ้าทลายโจร
เหมือนกับที่มีการตีพิมพ์เมื่อหลายปีที่แล้วถูกไหมครับ
ฮะครับ
อันที่สองก็คือขิง
ขิง
ขิงอันที่สามคือกระชาย
อ๋อ
ก็คือ3ตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยมาทดสอบปรากฏว่าทั้ง3ตัวเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะเราก็มาดูว่าอะไรบอกว่า
ครับ ครับ
เลือกไปเลือกมาเนี่ยสารสำคัญ2ตัวที่ดูน่าสนใจเนี่ยก็คือกระชายกับฟ้าทลายโจร
อืมอาจารย์ครับอาจารย์บอกว่าสารสำคัญเนี่ยพบในกระชายอาจารย์ขยายความอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมครับว่ากระชายที่ว่าเนี่ยมันเป็นกระชายดำหรือกระชายขาวครับอาจารย์ครับ
กระชายที่อาจารย์เต้พูดเนี่ยคือกระชายขาวจริงๆมันคือกระชายดำนี่เป็นอีกพันหนึ่งไปเลยไม่เกี่ยวกับกระชาย
อ้าวเหรอฮะ อ๋อครับ
เนื่องจากว่าหัวมันเนี่ยเหมือนกระชายก็เลยเรียกเป็นกระชายขาวกระชายดำกระชาย
ครับ อ๋อไม่เกี่ยวกันเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เกี่ยว ทีนี้เนื่องจากว่าตัวฟ้าทลายโจรมีคนทำแล้วเราก็เลยมาสนใจเรื่องกระชายแล้วก็เอากระชาย extract นี่แหละที่มาสกัดเนี่ยวิธีการสกัดของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเราก็ไม่เหมือนชาวบ้านคือเราสกัดด้วยแอลกอฮอล์
อ้าวเหรอฮะครับ
คือตามที่ขายตามท้องตลาดตอนนี้สกัดด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ
นะวิธีการสกัดเนี่ยตอนนี้มันมีวิธีการสกัดใหญ่ๆอยู่3แบบคือใช้น้ำดึงสารออกใช้แอลกอฮอล์แล้วก็ใช้คาร์บอนไดออกไซด์
ฮะ อืม ครับ อืมฮึ
คาร์บอนไดออกไซด์นี่เป็นเทคนิคใหม่นะครับใหม่กว่านี้อีกนะครับแต่ตอนนี้ที่เราทำคือเราใช้เทคนิคของการใช้แอลกอฮอล์สกัด
ครับ อืมฮึ
นะครับก็คือแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นสาเหตุที่เราใช้แอลกอฮอล์สกัดเนี่ยมันก็จะมีคุณประโยชน์ตรงที่ว่ามันก็จะดึงสารสำคัญออกมาได้มากกว่าน้ำตัวที่เราสนใจมากเนี่ยก็คือ panduratin A กับ pinostrobin
ครับ
ซึ่งเวลาเราเอาตัวกระชายสกัดเนี่ยมาทดสอบกับเชื้อไวรัสเนี่ยเราจะหาค่าว่าจำนวนกระชายขนาดไหนที่ยับยั้งเราก็ใช้เกณฑ์ของสาร2ตัวนี้เป็นเกณฑ์
อืมฮึ
ก็คือ panduratin A กับ pinostrobin ซึ่งจะหาจำนวนว่าฆ่าเชื้อไวรัสได้มากน้อยเท่าไหร่
ครับ ครับ
นี่แหละเป็นที่มานะครับและแปลกใจตรงที่ว่า
ครับ
ตัวกระชายเองเนี่ย โดสหรือขนาดเนี่ยที่ยับยั้งไวรัสเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเทียบกับตัวฟ้าทลายโจรแล้วเนี่ยดูเหมือนบางตัวเนี่ยจะดีกว่าฟ้าทลายโจรด้วยซ้ำก็คือใช้จำนวนน้อยในการยับยั้งเนี่ย
อาเหรอครับ อืมฮึ ครับ
น้อยกว่าฟ้าทลายโจรด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าฟ้าทลายโจรไม่ดีนะเราก็เลยลงทุน
อืม
วิจัยเรื่องสมุนไพรคือกระชายขาว
ฟังจากที่อาจารย์เล่ามาเนี่ยครับกระชายเนี่ยมันน่าสนใจมากเลยผมแอบถามอาจารย์สักนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าตอนนี้ขั้นตอนของงานวิจัยเรื่องกระชายเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้เราก็ตีพิมพ์เรื่องการวิจัยในหลอดทดลองไปเรียบร้อยแล้วว่าเราเห็นจริง ว่าสารสำคัญไอ้ตัว panduratin หรือ pinostrobin เนี่ยมันยับยั้งไวรัส2กลไก
อืม
คร่าวๆ 1กลไกแรกก็คือไม่ให้ไวรัสเนี่ยเข้าเซลล์ได้ดี
ครับ อืม
2ไวรัสเข้าเซลล์แล้ว การที่จะออกจากเซลล์แล้วไปขยายแพร่พันธุ์ก็ไม่ค่อยดีด้วยเพราะนั้นนี่คือความที่น่าสนใจของกระชาย
อืม
นะครับก็คือสาร
ครับ
panduratin pinostrobin
ครับ
ณตอนนี้ เราถึงขั้นตอนที่ว่าถ้าเราจะมาใช้ในคน
อืม
เราก็ต้องทดสอบถูกไหมครับอาจารย์เต้ในเรื่องของความเป็นพิษตอนนี้เราก็เอาสารไอตัว
ใช่ครับอาจารย์ ใช่ครับ
panduratin A กับ pinostrobin เนี่ยมาทดสอบความเป็นพิษในเซลล์ต่างๆที่มีอยู่หลายตัวเลยเซลล์ตับเซลล์ไตเซลล์หัวใจเซลล์อะไรเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะตีพิมพ์ผลงานฉบับนี้ดูก็น่าสน้ใจดีว่าถ้าเรารับประทานในขณะที่เรารับประทาน
โอ
ที่จะใช้เป็นอาหารเนี่ยผลต่อตับต่อไตเนี่ยน้อยมาก นะครับ
อืม
แต่ถ้าเราจะเพิ่มถึงขนาดเป็นยา
ครับ อืม
อันนี้เราต้องมาศึกษากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับว่าเพิ่มขนาดไหน
ครับ
ทีนี้โดยทั่วไปเนี่ยเวลาที่เราจะทำเป็นยาเนี่ยมันต้องทานรับประทานเยอะถูกไหม
นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นค่าของการที่จะรักษาเช่นค่าไวรัสกับค่าของการที่จะเกิดผลพิษเนี่ยอันนี้มาตรฐานทั่วไปเนี่ยจะต้องห่างกันเกือบประมาณ100
อืม
เท่า
อืม
นะครับ100 เท่าเพราะฉะนั้น100
ร้อยเท่าเลย
เท่าเพราะว่าสมมติว่าค่าสารจำนวนหนึ่งในการยับยั้งไวรัสได้ดี
อืม
กับสารจำนวนนี้เนี่ยกินแล้วเกิดเป็นพิษเนี่ย
อืม
ขนาดจะต้องห่างกัน100 เท่า
อืม
มันถึงจะดีเพราะว่ามันจะมีความปลอดภัยสูงถูกไหม
ครับ อืมครับ
ทีนี้เนื่องจากว่ากระชายเนี่ยเป็นอาหาร ที่เราสนใจมากเพราะเป็นอาหารเนี่ยแสดงว่าถ้าเกิดคุณจะรับประทานเป็นพิษเนี่ยคุณต้องรับประทานเยอะมาก
ใช่
ใช่ไหมเราก็เลยสนใจกระชายนะครับตอนนี้เรากำลังศึกษาค่าความเป็นพิษอยู่
ครับ
ว่ากระชายที่สกัดเนี่ยแล้วจะเกิดเป็นพิษเนี่ยเท่าไหร่นะครับทีนี้เวลาเราจะศึกษาค่าความเป็นพิษเนี่ยคือตอนนี้เรารู้ขนาดใน
ครับ ครับ
cell line แล้วว่าจำนวนสารเท่านี้ก่อให้เกิดเซลล์ตายขึ้นมาใน
อืม
cell line เราก็เอาจำนวนนั้นน่ะ
อืม
ไปทดสอบในสัตว์ทดลอง
ครับ
ตอนนี้เรากำลังทำอยู่ในสัตว์ทดลองอยู่ว่า
อ๋อ
โดยที่เราเอาพื้นฐานงานวิจัย ที่เกี่ยวข้องกับจำนวนสารแล้วทำให้ cell line เนี่ยคือเซลล์ที่อยู่ในเซลล์ตับที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยแล้วเกิดเซลล์ตายขึ้นมาเนี่ย
อืม
เราเอาค่านั้นน่ะไปขึ้นเป็นโดส ที่จะให้สัตว์ทดลองกินซึ่งเราก็ใช้หนูตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนที่เราทำอยู่เนี่ยเพิ่งเริ่มที่กำลังจะเสร็จอยู่เนี่ยค่าเราก็จะรู้ว่า
อืม ครับ
จำนวนนี้ถ้ากินแล้วในหนูเนี่ยมีเป็นพิษเนี่ยจำนวนเท่าไหร่
ครับ
จากนั้นแล้วเราก็จะเอาค่าที่เรารู้ว่าในหนูเนี่ยเป็นพิษเนี่ยไปคำนวณกลับ ที่คนจะกินเท่าไหร่แล้วไม่เกิดเป็นพิษ
อืม
ฉะนั้นขั้นตอนของงานวิจัยตอนนี้เรื่องของกระชายที่เราสกัดออกมากระชายสกัด
ครับ
ในหนูทำเสร็จแล้ว
อืม
นะเรากำลังจะตีผลจะตีพิมพ์แล้วเรากำลังจะถึงในคนอยู่ตอนนี้เรากำลังทดสอบอยู่นะครับ
ครับ อืม ตอนนี้ดูเหมือนว่างานวิจัยแล้วก็ผลงานวิจัยของอาจารย์เนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปพยายามที่จะในที่สุดแล้วพัฒนากลายมาเป็นยาถูกไหมครับอาจารย์
ถูก
แล้วเส้นทางของมันเนี่ยกว่าที่สารสกัดจากสมุนไพรเนี่ยจะไปถึงการจะเป็นยาได้มันมีเส้นทางของมันยังไงครับมันต้องอันดับแรกจะต้องดูผลในเซลล์ก่อนใช่ไหมฮะอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังหลังจากนั้นขยับไปยังไงไปสัตว์ทดลองใช่ไหม
แซวก่อน ในหนูสัตว์ทดลอง
แล้วขยับไปยังไงต่อครับอาจารย์
ครับ ใครจะทดลองก็คือสัตว์ทดลองก็มี2ขั้นตอนนะ
ครับ
1สัตว์ทดลองต้องการจะดูว่ามีผล ผลเป็นเขาเรียก toxicity เป็นพิษไหม
อืม
แล้วพอเป็นพิษเสร็จก็ต้องดูในสัตว์ทดลองอย่างว่ามีผลรักษาจริงไหมตอนนี้เราก็ทำงานวิจัยนะครับที่เกี่ยวกับกระชายสกัดเนี่ยในหนูทดลองแล้วนะซึ่งมี2การทดลองด้วยกันนะครับอาจารย์เต้
ฮะครับ
การทดลองแรกเนี่ยก็คืออย่างที่ผมกล่าวไปแล้วก็คือทดสอบเรื่องความเป็นพิษนะเนี่ยเรากำลังทำอยู่นะ
อืม ครับ
แล้วก็อีกอันนึงคือเราก็ใจร้อนหน่อยก็คือให้หนูเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยแล้วก็ให้กินกระชาย
ฮะ ครับ
น่าสนใจนะอาจารย์เต้ผมเนี่ยเรากำลังจะตีพิมพ์นะฉบับเนี้ยก็คือว่าหนูที่กินกระชายเปรียบเทียบกับหนูที่ไม่กินกระชายเนี่ยการอักเสบของปอดเนี่ยต่างกันเลย
ยังไงครับอาจารย์ โอ้
พอหนูที่กินกระชายแล้วก็ติดเชื้อโควิดกับหนูที่ไม่กินกระชายแล้วติดเชื้อโควิดเนี่ยเราเอาหนูเนี่ยมาดูสภาพที่พยาธิสภาพในปอดเนี่ยหนูที่กินกระชายเนี่ยปรากฏว่าพยาธิสภาพในปอดเนี่ยแทบจะมีนิดเดียวเมื่อเปรียบเทียบกับหนูที่ไม่กิน
ครับ อืมฮึ
เพราะนั้นเราก็เลยมีความมั่นใจว่าอันนี้เนี่ยเราต้องไปทำในคนต่อ
อืมฮึ <laughs>
เห็นไหมฮะเพราะขั้นตอนเนี่ยมันถ้าเราจะเจออะไรไม่ใช่อยู่ดีให้คนรับประทานเลยนะ
ครับ อืมฮึ
ต้องจากหลอดทดลองนะ
ครับ ครับ
มาดูความเป็นพิษ ในเซลล์ก่อน
อืมฮึครับ
จากนั้นเราก็ไปดูความเป็นพิษในสัตว์ทดลอง
ครับ
พอดูความเป็นพิษในสัตว์ทดลองเสร็จเราก็ดูผลของการรักษาในหนูในสัตว์ทดลองแล้วถึงค่อยไปดู
อ๋อ อืมฮึ
อะไรนะดูความเป็นพิษในคนแล้วสุดท้ายสุดไปดูผลการรักษาในคน
อืมฮึ โอ้โห
เห็นไหมมันจะมีขั้นตอนของการวิจัยเนี่ย
มันหลายขั้นตอน ครับ
จากยาเนี่ยไปสู่ในคนอ่ะนี่คือขั้นตอนจะเป็นแบบนี้
พอได้ฟังข่าวดีจากอาจารย์ว่าในหนูเนี่ย สารสกัดกระชายเนี่ยมันสามารถที่จะลดการอักเสบของปอดได้
ลดนะฮะไม่ใช่ว่าทำให้ไม่เป็นนะลด
ลด ลดพอได้ฟังแค่นี้ครับอาจารย์วิ่งออกไปตลาดเลยครับกิโลละ200ก็ซื้อ300ก็ซื้ออาจารย์แนะนำไหมครับอาจารย์
ไม่แนะนำ
อ้าวยังไงครับอาจารย์
เพราะว่า อาจารย์เต้เอาวิธีการรับประทานสมุนไพรที่จะเป็นยาเนี่ยมันต้องมีโดสหรือขนาด
อ่าใช่
ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกประชาชนทั่วไปว่าถ้าจะรับประทานให้ถึงขนาดที่จะรักษามันต้องมาทำการวิจัย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือเราเอากระชายเนี่ยมาสกัด
อืม
นะครับแล้ววิธีการสกัดเนี่ยโอ้โหมันมีขั้นตอนอย่างที่ผมบอกคือสกัดด้วยแอลกอฮอล์
อืมฮึ
นะครับถ้ามันใช้กระชายเป็นตันออกมาเหลือเท่าไหร่อ่ะจากตันหนึ่งเนี่ยเหลือกระชายสกัดเนี่ยอยู่20กิโล
ครับ โอ้โห
นะและ20กิโลเนี่ยผมต้องมานั่งแบ่งอีกเหลือแทบจะไม่เหลืออะไรเลยเหลือประมาณสักกิโลนึง
เออฮะครับครับ
นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
นึกออกเลย
ถ้าคุณจะรับประทานกระชายแล้วถึงขนาดกระชายสดนะถึงขนาดที่จะมีผลอย่างที่ในหนูเนี่ยคุณก็อาจจะต้องกินกระชายวันละครึ่งกิโลถึงกิโลนึง
อืม โอ้โห อันนั้นคือมันเป็นปริมาณที่กินได้ใช่ไหมอาจารย์ไม่ได้มีผลเสียตามมาใช่ไหมครับ
มันไม่ได้มันจึงไม่ไหวเพราะว่าเวลากระชายที่กินเราจะรับประทานเป็นครึ่งกิโลอีกกิโลนึงเนี่ยมันไม่ใช่มีแต่สารสกัดที่เรามีมันมีสารอย่างอื่นอีกเช่นน้ำมันระเหยเขาเรียก
อืม
volatile oil ซึ่งไอสารพวกนี้บางทีรับประทานเยอะๆเข้าไปเนี่ยมันเป็นพิษ
อืม อืม อืม
พิษของกระชายที่เราเจอมากที่สุดเลยอาจารย์ลองสังเกตดูสิเวลารับประทานกระชายเยอะคือท้องอืดมันจะท้องอืดเพราะมันจะมี volatile oil คือไอ oil คือน้ำมันที่มันเวลาพวกสมุนไพรมันจะมีน้ำมันอยู่แล้วน้ำมันเนี่ยถ้ารับประทานไปเยอะๆเนี่ยจะท้องอืด
อืม อืม อืม
เนี่ยคือเป็นที่มาว่าเราไม่ควรจะทานกระชายเยอะกระชายสดเพราะมันจะท้องอืด
ครับ อืมถ้างั้นเขาซื้อไปเอามาคั้นใส่น้ำผึ้งผสมมะนาวอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
หนึ่งขนาดก็ไม่ถึง
ขนาดก็ไม่ถึงอีก
แล้วกินเยอะไปก็จะเกิดผลเสียด้วยมันไม่ถึง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำเป็นยาเนี่ยเราก็ต้องมาสกัดแล้วเวลาสกัดเสร็จเราก็ต้องมาขึ้นโดส
อืม อืม
เนี่ยเราก็ต้องมาดูสารสำคัญ
ครับ
ในตัวกระชายอย่างที่ผมบอกไปแล้วใช่ไหมเรียนอาจารย์เต้ไปแล้วว่า
ครับ
มีสารสำคัญคือ panduratin A กับ pinostrobin ไอสารเนี้ยเราก็เอามาเป็นเกณฑ์ในการวัดขนาด
อืม ครับ
โดส ว่าหนูจะทานยังไงคนจะรับประทานยังไงนี่แหละคือเป็นที่มาของการที่จะใช้สมุนไพรเนี่ยเป็นยา
อืม อืมครับ ครับอาจารย์ครับผมสงสัยเจ้าสารสกัดสำคัญสองตัวนะครับว่ามันทำงานคู่กันใช่ไหมครับหรือว่าอาจารย์จับมันแยกจากกันแล้วก็ดูผลมัน
นะครับ แหมเป็นคำถามที่ดี ทั้งคู่เนี่ยมันทำงานคู่กันครับอาจารย์
อืม
เพราะนั้นจึงไม่สามารถที่จะกิน panduratin A หนึ่งอย่างหรือ pinostrobin หนึ่งอย่างมันทำงานทั้งคู่และมันต้องเป็นลักษณะเป็น
อืม ครับ
ratio คือเป็นลักษณะ
อืม
เป็นสัดส่วนซึ่งอันเนี้ยเราคำนวณมาแล้วว่าต้องรับประทานแบบนี้อย่างนี้
ครับครับ
ครับเพราะฉะนั้นน่าถามว่าตอนนี้ปัจจุบันถึงขั้นตอนไหนในเรื่องของโควิดคือเพิ่งเริ่มขั้นตอนในคนครับ
พออาจารย์พูดถึงวิธีการสกัดที่มันแตกต่างจากคนอื่นหลายคนก็บอกว่าถ้างั้นก็เดี๋ยวไปเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีอยู่ในบ้านมาสกัดเลยอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์ <laughs> เอามาดองอย่างเงี้ยครับ
มันวิธีการสกัดแบบนั้นมันก็ไม่มันเป็นแค่ดองเฉยๆมันไม่ได้สกัดนะครับเพราะนั้นก็ต้องบอกก่อนเพราะว่ามันต้องเอาแอลกอฮอล์มาต้ม
อ๋อ ฮะ ครับ อืม
แล้วต้มก็ต้องเพิ่มอุณหภูมิซึ่งมันต้องอยู่ในถังภาชนะที่เป็นแบบทนทาน
โอ้โห ฮะ อ๋อ ไม่งั้นแอลกอฮอล์ระเหยหมดแน่ๆเลยอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แอลกอฮอล์มันระเบิด
อ๋อระเบิดเลย
เพราะมันต้องอัดแรงดันเข้าไปไงนึกออกไหมครับมันต้องใช้แอลกอฮอล์แล้วอัดแรงดันเข้าไปแล้วมันถึงจะไปสกัดออกมาเพราะถ้าเกิดคุณไปทำเนี่ยมันก็จะเกิดระเบิดเพราะมันเป็นแอลกอฮอล์
อืม อ๋อ อ๋อ อืมไม่แนะนำให้ทำเองที่บ้านแน่ๆ
ไม่แนะนำให้ทำครับผม
ตรงนี้คงมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับอาจารย์สุรเดชครับอยากที่จะมีอะไรที่จะฝากให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไหมฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระชายต้องไม่เรียกกระชายขาวเนาะต้องเรียกว่าเรื่องของกระชายแล้วก็โควิดครับครับ
ครับ กระชายเลย ก็ฝากกับประชาชนทั่วไปว่าเข้าใจครับตอนนี้มันเป็นเหตุการณ์ของโควิดคุณก็อยากจะได้ยาอะไรแต่ว่านี่เป็นขั้นตอนของงานวิจัยมันต้องเป็นแบบนี้ อย่างไรก็ตามเนี่ยทางเราเนี่ยก็ยังดำเนินงานวิจัยอยู่อีกหลายๆตัวสมุนไพรก็ฝากประชาชนทั่วไปว่าอันนี้ก็เป็นหน่วยงานของรัฐบาลอันหนึ่งที่เรามีความมุ่งมั่นก็คือศูนย์ยาที่เราค้นค้าหาตัวยานะก็คือ ECDD
ครับ
ซึ่งเป็นความร่วมมือของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลกับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลกับ T-Cell
ครับ
ศูนย์นี้เราก็มีความตั้งใจที่จะ ผลิตยาที่มาจากสมุนไพรไทยเนี่ยไปสู่ยาใน ในยาแผนปัจจุบันนะครับอันหนึ่งที่ผมอยากจะฝากนิดนึง ตำรับยาที่เราเข้าใจกันอยู่เนี่ยมันมีสมุนไพรอยู่10 กว่าตัว ถึงแม้ว่ามันจะมีรักษาได้จริงแต่เราเนี่ยไม่ได้สนใจแบบนั้นเราสนใจลักษณะของยาเนี่ยที่เป็นตัวสารตัวเดียวๆเพราะเราอยากจะรู้ว่าในสารตัวเดียวๆเนี่ยมีสารสำคัญนะอะไรอยู่ในนั้นแล้วรักษาได้จริงยกตัวอย่างเช่น
อืม
ยาสมุนไพรจีนเนี่ยมันก็เป็นตำรับเหมือนกันใช่ไหมถ้าเราไปดูหนังจีนเนี่ยมันจะมีเอานู่นเอานี่มา
ใช่
แต่จุดสุดท้ายสุดประเทศจีนอาจารย์เต้ก็จะทราบดีว่าเขาได้ Nobel Prize จาก
ครับ
ชิงเห่าสู้
อืมฮึ
ในการค้นพบยาอาทิซูเนตในการรักษามาลาเรีย
อืม ครับ
เห็นไหมฮะจีนที่ได้ชื่อว่าตำรับยาแบบตะวันออกเหมือนกับเราเนี่ยตำรับยาไทยแต่สุดท้ายสุดเขาก็มีความฝันในการที่จะผลิตยาที่เป็น
อืมฮึ อืม
modern medicine เหมือนกันเราก็คิดแบบเขาเหมือนกัน
อืมฮึ ครับวันนี้ครับเราได้อัปเดตกับอาจารย์สุรเดชครับว่าขั้นตอนกระบวนการในการทำงานวิจัยกับกระชายเพื่อจะนำไปสู่การพัฒนายารักษาโรค COVID-19 เนี่ยตอนนี้เรามากันถึงไหนแล้วหลังจากที่คุยกับอาจารย์สุรเดชในวันนี้ผมรู้สึกว่าเราใกล้แล้วคุณผู้ชมทางบ้านก็คงจะรู้สึกว่ามีกำลังใจมากขึ้นแล้วว่าในที่สุดแล้วทีมนักวิจัยของคนไทยเราเองจะนำไปสู่การพัฒนาตัวยาจากสมุนไพรได้ในที่สุดครับในวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณศาสตราจารย์นายแพทย์สุรเดชหงอิงผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิจัยคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลซึ่ง
ครับ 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 ครับ
เสียสละเวลามาพูดคุยกับเราและอัปเดตกันกับเรานะครับขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ Mahidol Channel จะมีคลิปพิเศษและไลฟ์พิเศษออกมาต่อเนื่องเป็นระยะเมื่อเรามีประเด็นเด่นประเด็นร้อนที่เราน่าจะได้พูดคุยกับคุณผู้ชมโดยเชิญผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยมหิดลได้มาพูดคุยได้มาบอกเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังและเข้าใจกันมากขึ้นนะครับและในครั้งต่อไปจะเป็นการพูดคุยในประเด็นไหนอย่าลืมติดตามนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ